สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง Gunnerขยี้ข่าว วันนี้จะมาสรุปข่าวสารสโมสร Arsenal ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ มาเริ่มที่บทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับ ก่อนพาลูกทีมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรโม ในศึกยูโรป้าลีกนัดที่ 3 นะครับ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีม Arsenal ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรโม ทีมรองจ่าฝูงลีกนอร์เวย์ในเกมยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 โดยทั้งคู่ต่างเก็บ 6 คะแนนเต็มจาก 2 เกมแรก ผลงานของ Arsenal ในเกมยูโรป้าลีกนะครับ นัดแรกเอาชนะทางราปิดเวียนนา 2-1 นัดที่ 2 เปิดบ้านถล่มดันดอนครับ 3-0 ขณะที่ทางโมนะครับบุกชนะดันดอน 1-0 และเปิดบ้านเอาชนะราปิดเวียนนา 1-0 ทำให้ทั้ง 2 ทีมนะครับมีคะแนนเท่ากัน แต่ทางประตูได้เสียนั้น Arsenal ดีกว่าครับผม สภาพความฟิตของดาวิดลุยนะครับ อาร์เตต้าตอบว่าเขาพร้อมที่จะลงเล่น เขาซ้อมได้ดีตลอด 1-2 วันที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจะมีชื่อในทีมด้วย ลากาเซตจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่ จากวิธีที่ผมเห็นพวกเขาในตอนซ้อม ทุกคนมีโอกาส และเราจะตัดสินใจอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ โอกาสที่เอลเนนี่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทีม อาร์เตต้าตอบว่า ดูกันไปทีละขั้นดีกว่า สิ่งที่ผมสามารถบอกได้ก็คือ ผมพอใจมากๆกับนักเตะชุดนี้ ทุกอย่างที่พวกเขาทำ และหวังว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีแบบนี้ ไปตลอดทั้งฤดูกาล ผมคิดว่าทุกคนได้เห็นว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ดังนั้นผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของเขา และสิ่งที่เขาทำเพื่อทีม นักข่าวถามว่านะครับ Arsenal มีทีมสำหรับเล่นพรีเมียร์ลีก กับอีกทีมหนึ่งที่ใช้เล่นในศึกยูโรปาลีกหรือเปล่า อาร์เตต้าตอบ มันคงจะไม่เป็นแบบนั้น และในวันพรุ่งนี้ เราอาจจะได้เห็นการ rotation อีกครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่าเราต้องมีการบริหารจัดการ ในการลงเล่นของนักเตะในทีม หลังจากเบรกทีมชาติกลับมา เราจะต้องลงเล่น 3 เกมไปจนถึงเดือนมีนาคม เราจะต้องเล่นทุกๆ 3-4 วัน ดังนั้นผมคิดว่าเราต้องการอะไรในปัจจุบัน และในระยะกลางด้วย เพราะมันมีโปรแกรมที่อัดแน่นทีเดียว คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่โทนี่อดัมเอ่ยปากชื่นชมคุณ เราได้รับความมั่นใจและความมุ่งมั่นจากบรรดาตำนานของสโมสร และสิ่งที่พวกเขาพูด มุมมองของพวกเขา สิ่งที่พวกเขาเห็น ขอบคุณพวกเขามากๆกับการสนับสนุน มันน่าพอใจ พวกเขารู้สึกถึงวิธีการที่เรากำลังพยายามจะทำ ผมรู้ว่าการที่จะทำให้พวกเราไปอยู่ในระดับที่เราเคยอยู่ในอดีตนั้นมันห่างไกลยิ่งนัก นั่นคือความท้าทายที่เรามีอยู่ การชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้ทีมมั่นใจมากขึ้น แน่นอนเราต้องการแบบนั้น เพราะเราผิดหวังกับผลการแข่งขันกับเลสเตอร์ซิตี้ หากพิจารณากับรูปเกมที่เกิดขึ้น แต่ได้เห็นการตอบสนองของทีมในการไปเยือนสนามโอลด์แทฟฟอร์ดที่เรามีสถิติที่ไม่ดีนักเมื่อมาที่นี่ ผมพูดตั้งแต่ก่อนและหลังเกมว่า ผมต้องการเห็นการเล่นที่กล้าหาญ ซึ่งผมคิดว่าเราทำแบบนั้นได้ดีตั้งแต่นาทีแรก เป็นผลการแข่งขันที่ดีในแง่ของความมั่นใจ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอ และเราต้องทำให้ได้อีกครั้งในอีก 3 วันต่อมา การที่อาร์เซนอลต้องพยายามจริงจังกับทุกรายการ อาร์เตต้าตอบว่า เป็นคำถามที่ยากจะตอบ ผมคิดว่าตอนนี้เรามีนักเตะที่ทำแบบนั้นได้ ผมคิดว่าเราสามารถหมุนเวียนนักเตะ ผมคิดว่าเรามีผู้เล่นที่เพียงพอ ที่จะเป็นทีมที่สามารถแข่งขันได้ในทุกรายการ เราต้องเล่น 3 หรือ 4 วันในเวลานี้ และเริ่มมีผู้เล่นบาดเจ็บ ติดโทษแบน หรืออะไรต่างๆที่ทำให้มันดูซับซ้อน นี่คือภาระหน้าที่ที่เราจะต้องพยายามแข่งขันในทุกๆรายการ และเราจะทำแบบนั้นไปให้ถึงที่สุด และต้องมาดูกันว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหน การที่ทีมประสบความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ไม่ใช่เลย ผมขึ้นว่ามันอยู่กับนักเตะ พวกเขาทำผลงานเป็นอย่างไร และสิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จอะไรบ้าง สิ่งที่ทำในสนามฟุตบอล ผมเพียงแค่มาที่นี่ พยายามที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จเท่าที่จะทำได้ มอบความเชื่อมั่นให้กับพวกเขา ส่งต่อไอเดียของผมไปให้พวกเขา กับวิธีการเล่น วิธีที่เราอยู่ร่วมกัน วิธีการเป็นมืออาชีพ มันเกือบ 11 เดือนแล้วนะ ตั้งแต่ผมย้ายเข้ามา แต่เกือบ 4 เดือนที่เราได้แต่นั่งอยู่ที่บ้าน มันเป็นงานแรกของตัวผม ผมคิดว่าเราต้องพยายามบริหารจัดการในทิศทางที่ดีที่สุด จุดแข็งจุดอ่อนของโม จุดแข็งของพวกเขาคือการเล่นเป็นทีม พวกเขาเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งมากในการปะทะ พวกเขามีการยืนตำแหน่งที่ดีในเกมรับ พวกเขาเป็นทีมที่ยากที่จะชนะ พวกเขามีผู้เล่นตัวสร้างสรรค์ในพื้นที่สุดท้าย และพวกเขามีวิธีการเล่นลูกตั้งเตะที่ดีเช่นกัน ดังนั้นมันจะเป็นเกมที่ยากที่สุดที่เราต้องเล่นในรายการนี้สำหรับปีนี้ คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่บอกว่าอาร์เซนอลกับโมเป็นตัวเต็งที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป อาร์เตต้าตอบว่าผมไม่ทราบครับ มันเพิ่งผ่านมาแค่ 2 เกม บางอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องการจะจบในอันดับที่ 1 ของกลุ่ม ผมต้องการที่ให้ทีมผ่านเข้ารอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมรู้ว่าเราจำเป็นจะต้องชนะพวกเขาในวันพรุ่งนี้ โซชาได้มีการพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับสโมสรโมหรือเปล่า ไม่เลยครับ ปกติก่อนเกมเราไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันมากนัก โดยปกติการพูดถึงเกี่ยวกับคู่แข่งทีมถัดไป เป็นไปไม่ได้เลย โมชนะใน 2 เกมแรกมาเช่นกัน พวกเขาสามารถชนะได้ทั้ง 2 เกมและไม่ใช่เรื่องยาก อย่างที่คุณเห็นในเกม ซึ่งผมก็ได้ดูแล้ว พวกเขาสามารถหาทางชนะได้ทั้ง 2 นัด ผมคาดว่าเราคงจะเจองานหนักในวันพรุ่งนี้ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมเช่นกัน เพราะมันคงไม่ง่าย จุดเด่นของโมคือการเล่นเกมรุก ผมเพิ่งพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน โมมีผู้เล่นที่สร้างสรรค์ได้ดีในพื้นที่สุดท้าย พวกเขาไม่กลัว พวกเขามีการปรับรูปแบบในการเปลี่ยนตำแหน่ง ถ้าเราปล่อยให้พวกเขาได้ครอบครองบอลเข้ากรอบเขตโทษ มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเรา ข้อความที่คุณบอกกับโจวิลล็อกเกี่ยวกับการเข้ามาอยู่ในทีมพรีเมียร์ลีก อาร์เตต้าตอบว่าผมบอกข้อความบางอย่างไปให้กับโจ เราพิจารณาบางอย่างเกี่ยวกับเขา แต่เขาเป็นนักเตะที่ผมชอบ เขามีคุณสมบัติที่พิเศษ ที่เขาเป็นคนเดียวที่มีในทีมชุดนี้ ผมคิดว่าคุณสามารถเห็นได้จากเกมล่าสุด ที่เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ในการวิ่งขึ้นไปในพื้นที่สุดท้าย เขามีคุณภาพในกรอบเขตโทษ เขาเริ่มทำความเข้าใจกับเกมมากขึ้น และจุดที่เราต้องการให้เขามีผลกระทบต่อทีม ผมพอใจกับการพัฒนาของเขา การที่เขาไม่ลงเล่นมากนัก เพราะมีการแข่งขันที่สูงในบางตำแหน่งของทีม นักข่าวถามอาร์เตต้านะครับ หาเวลาพักร้อน ชาร์จแบตในช่วงเบรกทีมชาติ อาร์เตต้าตอบว่านับตั้งแต่ผมเข้ามารับงานคุมทีมอาร์เซนอล ตลอดเวลาเรามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ถ้าผมสามารถไปไหนได้สัก 1-2 วัน แม้ว่าจะไม่สามารถบินไปไหนได้เลย อย่างน้อยผมก็สามารถมีเวลาให้กับครอบครัว และลูกๆของผม และผมสามารถที่จะตัดการเชื่อมต่อได้ แต่เวลานี้มันไม่ง่ายเลยที่จะทำ ครอบครัวของคุณใจดีขนาดไหน อย่างที่ผมบอกไปนะครับ พวกเขาไม่มีทางเลือก พวกเขาสนับสนุนผมอย่างเต็มที่ เรารู้ว่าเมื่อเราตอบรับความท้าทายนี้ มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียสำหรับครอบครัว แต่ผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่มีเกียรติที่ได้คุมสโมสรแห่งนี้ และพวกเขาก็สนับสนุนผมเต็มที่ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมิเคล อาร์เตต้านะครับ ก่อนที่จะเจอกับทีมโมในศึกยูโรปาลีกนัดที่ 3 ครับผม เป็นเรื่องประเด็นถัดไปเลยครับ เดอะมิเรอร์ สื่อชื่อดังตีข่าวว่าอาร์เซนอลได้ตัดสินใจถอนตัวออกจากการล่าลายเซ็นของอิสโก้ เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งที่ตกเป็นข่าว ว่าเตรียมจะย้ายออกจากเรอัลมาดริด โดยก่อนหน้านี้นะครับมีทีมอย่างเอเวอร์ตัน ยูเวนตุส เซบีย่า และอาร์เซนอลที่กำลังให้ความสนใจนักเตะรายนี้นะครับ แต่ล่าสุดสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ก็บอกว่าอาร์เซนอลได้ล้มแผนในการล่าตัวอิสโก้แล้วครับ ในมุมมองส่วนตัวของผมผมมองว่าอาร์เซนอลน่าจะให้ความสนใจในตัวของอุเซบูอามากกว่าทางอิสโก้ครับ รอลุ้นกันนะครับว่าช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เราจะมีการเสริมนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือเปล่านะครับ ไปดูประเด็นถัดไปเลยครับผม มาดูประเด็นเกี่ยวกับซาลิบาบ้างนะครับว่าอาร์เซนอลจะทำยังไงกับตัวเขานะครับ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมายอมรับว่าสโมสรกำลังพิจารณาในการส่งตัววิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย 19 ปี ออกไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคม อาร์เตต้าออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าเขาต้องการปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราตัดสินใจซื้อเขาและส่งเขาออกไปให้กับเซงเอเตียงยืมตัวไปใช้งานต่อ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แต่มันไม่เกิดขึ้น และเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตามที่เราคาดไว้ เขาจำเป็นต้องผ่านช่วงเวลานั้น และด้วยจำนวนเซนเตอร์แบ็กที่เรามีในตอนนี้ เราจำเป็นต้องตัดชื่อเขาออกจากยูโรปาลีก เรามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บ้าง และเราสามารถใช้งานเขาได้ ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะออกไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมหรือเปล่า เราเนี่ยได้พยายามในช่วง 2-3 วันสุดท้ายของตลาดนักเตะ เพื่อหาสโมสรที่ใช่สำหรับเขา แต่ในท้ายสุดแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้น และเราจะมีการประเมินสถานการณ์ของเขาอีกครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ คุยกับเขาว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเขาและสถานการณ์ของนักเตะคนอื่น นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับที่พูดถึงวิลเลียม ซาลิบานะครับที่แฟนๆหลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมเจ้าตัวไม่รับโอกาสลงเล่นนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าอยากจะให้เก็บทางวิลเลียม ซาลิบาไว้ใช้งานต่อนะครับในปีนี้ เพราะผมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีว่านักเตะเซนเตอร์แบ็กของเราเนี่ยอาจจะมีอาการบาดเจ็บอีกครั้งนะครับ ซึ่งซาลิบาเนี่ยไม่มีชื่อในการลงทะเบียนในศึกยูโรปาลีกนะครับ แต่ในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีชื่อซาลิบาสามารถลงเล่นได้นะครับ ก็รอดูกันครับว่าเดือนมกราคมจะมีการลงทะเบียนยูโรปาลีกอีกครั้งซาลิบาอาจจะกลับมามีชื่อในศึกยูโรปาลีกก็ได้ครับผม เราดูสถานการณ์ของเจ้าตัวกันก่อนนะครับ มาสู่ประเด็นถัดไปครับผม เรื่องของเอียนไรท์นะครับ ออกโรงเชียร์อาร์เซนอลให้ดึงตัวอูอาร์มาร่วมทีมนะครับ เอียนไรท์อดีตกองหน้าคนดังยกมือหนุนอาร์เตต้ากุนซือหนุ่มของทางอาร์เซนอลสานต่อความสำเร็จด้วยการคว้าตัวอุเซมอูอาร์มิดฟิลด์เชิงรุกของโอลิมปิกลียงมาร่วมทีม อาร์เซนอลนะครับในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการดึงอูอาร์รวมทั้งโทมัสปาเตนะครับแต่ก็ได้โทมัสปาเตมาร่วมทีมที่มีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ 45 ล้านปอนด์ส่วนทางอูอาร์นะครับโดนทางมิเชล วอลลาสนะครับตั้งค่าตัวสูงถึง 60 ล้านปอนด์นะครับอาร์เซนอลแล้วก็คือไม่มีปัญญาจ่ายนะครับก็เลยได้ตัวปาเตมาแทน เอียนไรท์กล่าวว่ามันสำคัญมากๆเพราะการที่พวกเขายังไม่สามารถเอาชนะทีมบิ๊กซิกได้ยังคงเป็นสัญลักษณ์อย่างต่อเนื่องของอาร์เซนอลผมคิดว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมาระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่ตั้งแต่ที่อาร์เตต้ามาอยู่กับทีมหรอกนะผมคิดว่าด้านหัวจิตหัวใจนั้นเปลี่ยนแปลงไป เขากำลังเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งความเข้มข้นวิธีการที่เขาอยากเล่น ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดนี่คืออาร์เซนอลทีมใหม่ที่พวกเขากำลังพยายามผลักดันให้เดินหน้าต่อไปได้ หากเขาก็ยังพัฒนาต่อไปได้อีกเช่นพวกนักเตะพัฒนาขึ้นจากการสอนของเขา จากนั้นผมหวังว่าอาร์เซนอลจะไปดึงอูอาร์มาเพิ่มเติมสิ่งต่างๆให้เขาได้อีก คนที่พวกเขาพยายามเซ็นเข้ามาในแผนเกมรุก ควบคู่กับโทมัสปาเต เมื่อคุณมีใครสักคนสามารถสร้างสรรค์เกมในแดนหน้าได้ มันดูดีเลยล่ะกับการเอาชนะเกมแบบนั้นเอียนไรท์พูดถึงเกมที่ชนะแมนยูนะครับ มันจะทำให้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ดีและทำให้ทีมนี้มีความมั่นใจ นี่ก็เป็นทัศนคติและก็มุมมองของเอียนไรท์นะครับอดีตกองหน้าระดับตำนานของอาร์เซนอลนะครับ ผมเห็นด้วยกับเอียนไรท์นะครับว่า Arsenal ยังขาดมิติในเกมรุกนะครับจากแดนกลางนะครับก็คือตอนนี้ Arsenal หวังใช้เพียงแค่แนวรุก จากด้านข้างเท่านั้นนะครับโดยอาศัยพวกวิงแบ็กก็ต้องมาดูกันนะครับว่า Arsenal จะมีการเปลี่ยนแปลงในตลาดซื้อขายนักเตะรอบหน้าหรือเปล่านะครับเรามาดูพรีวิวเกมคืนนี้บ้างครับที่ Arsenal จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรโมนะครับข้อมูลตัวนี้ผมนำมาจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับ สื่อมีการคาดการณ์ว่า Arsenal ฝั่งเจ้าบ้านนะครับน่าจะมาเล่นในระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูใช้ลูนัสซันนะครับเซนเตอร์3คนโคลาซินัสดาวิดลุยมุสซาฟี่ วิงแบ็กฝั่งขวาซัวเรสฝั่งซ้ายใช้นายนะครับกองกลาง2คนจับคู่กันระหว่างแดนนี่เซบายอสกับกานิชาก้าครับ แนวรุกใช้เปเป้เนลสันกองหน้าตัวเป้าใช้เอ็ดดี้เอ็นเกเทียครับ ส่วนทางฝั่งโมทีมเยือนนะครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ชื่อผมก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับนักเตะกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าทั้งสองสโมสรไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ ผู้รักษาประตูลินครับ กองหลัง4ตัวใช้วินโก้ บอบัก เกอร์เนเซน ฮาวเกน ใครวะเนี่ย กองกลาง3คนนะครับ เอสเนม ไอแครมเอลลิงเซน กองหน้า3คนครับเอลสตาร์ด โอโมยฮอย อะไรวะเนี่ยโอโมยฮอยโฟ โอโมยฮันโฟ และไบฮิลเซนครับผม อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ WhoScored นะครับ ได้ให้ผลการแข่งขันว่า Arsenal จะเปิดบ้านเอาชนะทางโมไปด้วยสกอร์2-1ครับผม รอดูกันครับคืนนี้ครับตี 3ครับนอนดึกเป็นแพนด้ากันอีกแล้วครับผม และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสร Arsenal ประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในเรื่องของข่าวสารสโมสร Arsenal อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Gunnerขยี้ข่าวช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆครับสวัสดีครับ